เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างของการหาผลเฉลยของระบบสมการนะครับ โดยใช้การดำเนินการที่เราพูดมานะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ จงหาผลเฉลย จงหาผลเฉลย ของระบบสมการ นะครับ อันนี้ก็คือ x บวก 2y บวกด้วย 3z เท่ากับ 10 x บวก 3y ลบ 2z เท่ากับ 7 2x ลบ y บวก z เท่ากับ 5เราเอาสัมประสิทธิ์มาเขียนเป็นเมทริกซ์แต่งเติมนะครับ ก็เป็น 1 2 3 10 ถัดไปก็ 1 สมการที่ 2 นะครับ 3 ลบ 2 7 ถัดไปนะครับ 2 ลบ 1 1 5 นะครับ ก็ได้เมทริกซ์ตัวนี้ออกมานะครับ เมทริกซ์ตัวนี้ ด้านหลังนี่เป็นผลลัพธ์มันนะครับทีนี้นะครับ หลักการของเราก็คือเราจากที่เราเคยรู้ครับว่าแถวที่ 1 เนี่ย มันเป็นตัวแปรตัวที่ 1 ก็คือ x แถวที่ 2 หลักนะครับพูดผิดหลักนะครับ หลักเนี่ยหลักนะครับ หลักที่ 1 ตัวแปร x หลักที่ 2 ตัวแปร y หลักที่ 3 ตัวแปร z ทีนี้ถ้าเราสามารถทำให้ไอ้พวกเนี้ยนะครับ ฝั่งเนี้ยเป็น0ให้หมดเนี่ย สังเกตนะครับเป็น0ให้หมด มันก็จะเหลือแค่ตัวแปร z บรรทัดนี้ดูครับเนี่ยตัวนี้เป็น0เป็น0อันนี้เป็น0ตัวนี้มันจะเหลือตัวแปร z เห็นไหมครับ z มันก็จะมาเท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้ โอเคครับ z เนี่ยนี่0นี่0นี่0มันจะเหลือตัวแปร z z มันจะเท่ากับค่าคงที่ตัวหนึ่ง นี่พอ z มันเท่ากับค่าคงที่ตัวหนึ่งแล้วเนี่ยครับเราเอา z เข้าไปแทนในสมการตัวบนเนี่ย z ตัวเนี้ย มันก็จะทำให้หาอะไรได้ มันจะทำให้หาไอตัวแปร y ตัวนี้ได้ โอเคไหมครับ y จะเท่ากับตัวแปรอะไรสักตัวหนึ่งโอเคครับแล้วสุดท้ายเราจะเอาทั้ง y ทั้ง z เข้าไปแทนในสมการตัวที่ 1 มันก็จะทำให้เราหา x ได้ว่า x คืออะไร โอเคนะครับ เราใช้การดำเนินการตามแถวนั่นแหละ 3 อันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ 3 อันก็คือมีการสลับที่ใช่ไหมแล้วก็มีการคูณนะครับ คูณแถวที่ i ด้วยจำนวนจริง k นะครับกันเข้าไปนะครับ แล้วก็ แทนแถวที่ j ด้วยผลบวกของแถวที่ j อะไรก็ว่าไปนะครับ ตอนนั้นทางที่พูดไป หลักการของเราคือเราจะจัดการให้ตัวนี้ครับ กลายเป็นศูนย์ กลายเป็นศูนย์ครับทีนี้ทำไงถึงตัวนี้ยังเป็นศูนย์ได้ เราก็ต้องเอาตัว นะครับเอาอะไร เอาตัวนี้ตั้ง แล้วก็ลบด้วย แถวที่1โอเคนะครับผมก็จะดำเนินการอย่างนี้นะครับ ก็คือเอา R 2ตั้ง ลบด้วย R 1ดูนะครับ เราจะออกมาเป็นเมทริกซ์ตัวนี้นะครับ ออกเป็นเมทริกซ์ตัวนี้นะครับ อะไรที่เปลี่ยนไปนะไอตัวที่ไม่เปลี่ยนผมก็ขอเขียนเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิม 1 2 3 10 อันนี้ R 2จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เป็น2ลบ1 1 5โอเคนะครับตัวนี้ ผมเอา R 2ตั้งใช่ไหม R 2ตั้งก็คือมันมีอะไรครับ มันมี 1 มี 3 มีลบ2แล้วก็มี 7 ลบด้วย R 1 R 1คือ 1 2 3 10 เอามาลบกันนะครับ ปรากฏว่าลบกันปุ๊บตัวนี้จะเหลือเท่าไหร่ครับ7ลบ10 7ลบ10ก็จะเหลือลบ3เนี่ยผมก็มาใส่ลบ3ถัดไปนะครับลบ2ลบ3ก็จะเหลือลบ5ลบ5โอเคครับถัดไปครับ3ลบ2ก็จะเหลือ1เนี่ยผมก็มาใส่อย่างนี้ถัดไปครับ <coughs> 1ลบ1ปั๊บ0เนี่ยครับมันก็ได้0ออกมาตรงนี้ โอเคนะครับลักษณะเนี่ย ถัดไปครับกระบวนการถัดไปเราสังเกตว่าตัวนี้เป็น0เรียบร้อยแล้วสุดท้ายผมก็อยากได้ตัวนี้เป็น0ดูครับทำไงถึงจะเป็น0แล้วตัวนี้ ก็ต้องเอาเลยครับก็ต้องนำ R3 เนี่ยตั้งไว้แล้วก็ลบด้วย2เท่าของตัวนี้โดยการเอา2เข้าไปคูณตัวนี้ให้หมดโอเคนะครับก็คือ ใช้ R3 ตั้งนะครับ R3 ตั้ง แล้วก็ลบด้วย2เท่าของ R1 โอเคนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นเมทริกซ์ตัวนี้นะครับ อะไรที่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ R3 จะเปลี่ยนไปโอเคนะครับไอ้ที่ไม่เปลี่ยนนะครับผมก็เขียนเหมือนเดิม1 2 3 10 0 1ลบ5ลบ3นะครับ R3 จะเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนเป็นอะไรลองดูนะครับ เปลี่ยนเป็นนะครับ <coughs> ผมเอา R3 ตั้งใช่ไหม R3 ก็คือ2อันนี้เป็นทดนะครับสีแดงด้านหลังคือการทดนะครับ1 1 5เอา2คูณ R1 ครับ2คูณ R1 เข้าไปก็กลายเป็นเนี่ย2คูณเข้าไปนะครับ2 4 6 20 2 4 6 20นะครับ2 4 6 20จะมาลบกันครับลบกัน ตัวนี้ก็จะเหลือ5ลบ20ก็จะเหลือลบ15นะครับลบ15โอเคครับถัดไปนะครับ ตัวนี้1ลบ6ก็จะเหลือลบ5ลบ5นะครับถัดไปตัวที่ หลักที่2นะครับตัวนี้ลบ1ลบ4ก็เหลือลบ5นะครับได้ลบ5โอเคนะครับถัดไป <coughs> ถัดไปนะครับ ตัวนี้นะครับลบกันปุ๊บก็จะเหลือ0เนี่ย0โอเคนะครับสังเกตครับตอนนี้ไอ้นี่เป็น0เรียบร้อยแล้วเหลือตัวนี้ ตอนนี้ผมอยากให้ตัวนี้เป็น0ขอเขียนเส้นปะนิดนึงก่อนนะครับถามว่าเวลาคิดมันเขียนไม่เขียนก็ได้นะครับไม่ได้มีใครว่าอะไรเรานะครับ เส้นปะไปก่อนนะครับ ผมต้องการให้ตัวนี้กลายเป็น0ตัวนี้จะกลายเป็น0ได้แปลว่าผมต้องเอาอะไรครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนใช่ไหม ผมก็จะเอาตัวนี้ตั้งนะครับเอาตัวนี้ตั้งแล้วก็บวกด้วย5คูณกับตัวนี้เข้าไป5คูณกับแถวที่2ครับผมจะเอา R3 ตั้งดูนะครับ ผมเอา R3 ตั้งแล้วก็บวกด้วย5คูณกับ แถวที่2โอเคนะครับเขียนไว้บอกตัวเองนะครับว่าเราทำอะไรลงไปนะครับ นะครับเดี๋ยวค่อยเขียนตัวนี้แล้วกันนะครับ <coughs> สิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือบรรทัดที่แถวที่3นะครับแถวที่3เนี่ยแถวที่3มันจะเปลี่ยน โอเคนะครับแล้วแต่ใครนะบางคนอาจจะเอาไว้หลังก็ได้แต่ผมเอาไว้หน้าครับแล้วก็บอกตัวเองว่าแถวที่ ตัวที่อยู่ข้างหน้ามันจะเปลี่ยนนะครับอันนี้ไม่เปลี่ยนก็เป็น1 2 3 10นะครับแล้วก็0 1 -5 -3 โอเคนะครับ ดูนะครับก็ R3 ตั้งครับ R3 มันคือ0 -5 -5 แล้วก็ลบ15โอเคครับ5คูณ R2 ครับ5คูณ R2 ก็ได้0ได้5ได้5คูณเนาะก็ลบ25แล้วก็ลบเท่าไหร่ครับ5คูณเข้าไปก็ลบ15โอเคไหมครับ เขียนถูกไหม <coughs> ลบ15นะครับ5คูณ R2 5คูณ R2 โอเคเนาะแล้วผมก็จับมาทำไมครับเมื่อกี้จับมาบวกกันครับพอจับมาบวกกันปุ๊บตัวนี้ลบ30นะครับตัวสุดท้ายลบ30อันนี้จับมาบวกกันนะครับ บวกกัน ก็ลบ30ได้ลบ30อันนี้จับมาบวกกันครับ0นะครับ ได้0ครับได้0อันนี้ก็0อยู่แล้วนะครับ0สุดท้ายครับดูสิ่งที่เกิดขึ้นครับเนี่ย บรรทัดสุดท้ายตัวนี้มันคืออะไรครับมันคือเนี่ย อันนี้มันคือ 0x บวก 0y บวกลบ 30z เท่ากับอะไรเท่ากับลบ30ครับเราก็จะได้ว่า สุดท้ายนะครับเราก็จะได้ ว่านะครับเขียนเป็นสีน้ำเงินแล้วกันครับ จะได้สมการตัวสุดท้ายนะครับ จะได้ 30 ลบ 30z นะครับก็จะเท่ากับ ลบ 30 เพราะฉะนั้น ดังนั้นนะครับ z ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ1ครับ z เท่ากับ1มาเรียบร้อยนะครับตัวนี้มาเรียบร้อยแล้ว z เท่ากับ1ได้คำตอบมาแล้วนะครับถัดไป z เท่ากับ1ปุ๊บไปดูในแถวที่2ครับ แถวที่2สมการตัวนี้ โอเคนะครับผมขอ copy ไปฝั่งนี้นะครับ เมทริกซ์สุดท้ายนะครับตัวนี้ เมื่อกี้ผมได้ z เป็น1แล้วนะ z เป็น1นะครับ จากนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวแปรอะไร y ใช่ไหม y นะครับ จากแถวที่2นะครับจาก R2 ผมเขียนนิดนึงครับจาก แถวที่2นะครับก็จะได้ นะครับ y ลบ 5z เท่ากับลบ3โอเคไหมเมื่อกี้นะครับ จาก z เราเท่ากับ1มันก็จะได้ y ลบ5ถูกไหมคูณกับ1เท่ากับลบ3ดังนั้นนะครับ ดังนั้น y เลยเท่ากับเท่าไหร่ครับย้ายข้างไปนะครับย้ายออกมาปุ๊บก็ออกมาเป็น เท่าไหร่ ลบ3บวก5ก็ได้2 y ได้2นะครับได้มาแล้วนะครับคำตอบ y เท่ากับ2โอเคไหมจากแถวที่1จากแถวที่1จาก R1 ก็จะได้ เลยครับ สมการตัวที่1ก็คือ x บวก 2y บวก 3z เท่ากับ10จากที่เราได้มาว่าอะไรจากที่เราได้ว่าเฮ้ย z เราเนี่ย เท่ากับ1และ อะไรครับเมื่อกี้ได้ y เท่ากับ2มานะครับ ก็จะได้นะครับ x บวก 2y แล้วก็บวกด้วย 3z ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ10สมการนะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้น x ของเราก็เลยเท่ากับจับย้ายข้างไปมานะครับก็ได้เท่ากับ เท่าไหร่เนี่ย ฝั่งนี้รวมกันเป็น4 4บวก3ได้7 7นะย้ายข้างมาก็เหลือ x เท่ากับ3โอเคครับ x เท่ากับ3โอเคนะครับเนี่ยก็ได้คำตอบออกมา เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ผลเฉลย หรือคำตอบนะครับ ผลเฉลยของระบบสมการ ระบบสมการนี้นะครับ คือนะครับ x เท่ากับ 3 y เท่ากับ 2 และ z เท่ากับ 1 มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเราเอา 3 2 1ไปแทนใน x y z ใน 3 สมการเนี้ยมันจะทำให้สมการทุกสมการเลยมันเป็นจริง เห็นไหมครับ